เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลก ไอ ซี ที กับทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณในเปิดโลกสื่อสาร
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน สองเบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้สองซิม แล้วทั้งโทรโพสต์ไลฟ์ฟรีไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน สองเบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้งสองซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก เอ ไอ เอส One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ เอ ไอ เอส One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา สี่ เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี ห้าร้อย เมกนาน เจ็ด วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก เอ ไอ เอส One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกสื่อสารวันนี้วันพุธที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดิฉันซาร่าพลอยสุวรรณวันนี้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจและประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันแน่นอนว่าเป็นประเด็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ที่มีการรายงานข่าวกันที่เราได้พบได้เห็นได้สัมผัส ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรเลยเหมือนกันกับสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดเศรษฐกิจนะคะ เรื่องการเมืองเรื่องของปากท้อง และที่สำคัญเรื่องของเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เลบานอนนะคะ ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรง ปี สองพันยี่สิบ ถือว่าเป็นปีที่หนักหนาสาหัสสำหรับมวลมนุษยชาติ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องผ่านไปด้วยกัน วิธีการที่จะอยู่รอดให้ได้ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายของพวกเราเช่นเดียวกัน เรื่องของเทคโนโลยีคุณผู้ฟังก็ถือว่ามาในช่วงที่กำลังต้องการพอดีเลยเหมือนกันนะคะ อย่างเรื่องของโควิด อันนี้เราก็คงจะเห็นกันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเทคโนโลยีมีบทบาทอะไรกับการเข้ามาช่วยการทำงานของบุคลากรด้านการแพทย์ มาช่วยในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ เรื่องของ ห้าจี เองก็ดี ถือว่าเป็นประเด็นที่เราก็ต้องติดตามกันเรื่อยๆ เพราะในช่วง จะบอกว่าครึ่งปีหลังซะทีเดียวก็ไม่เชิงจะบอกว่าเป็นช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีดีกว่า ก็จะมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวออกมาส่วนมากจะเป็นรุ่นที่รองรับ ห้าจี หลายๆแบรนด์นะคะ อย่างวันนี้เองก็เช่นเดียวกันถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ อีเวนต์หนึ่งที่จะมีในช่วงเวลาถ้าในเมืองไทยรู้สึกว่าจะเป็นช่วงสามทุ่มคืนนี้นะคะ ที่จะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น flagship หรือว่ารุ่นเรือธงของทางฝั่ง Samsung อย่างตัว Galaxy Note เวอร์ชันปีนี้รู้สึกว่าจะเป็น Galaxy Note ยี่สิบ ที่เป็นพระเอกที่เป็นไฮไลท์ ส่วนรุ่นอื่นๆอย่าง Galaxy Fold Galaxy Flip และก็ตัวของอุปกรณ์อย่างเช่นหูฟังแล้วก็สมาร์ทวอชรุ่นใหม่นะคะ มีอะไรที่จะน่าสนใจบ้างติดตามกันในคืนนี้สำหรับใครที่เป็นคนที่กำลังรออยู่นะ ส่วนก่อนหน้านี้ก็มีแบรนด์จากจีน แบรนด์จากทางฝั่งอเมริกาทยอยเปิดตัวกัน เรียกว่าเยอะพอสมควรเลยล่ะนะคะ ก็ถ้าใครที่มองหาสมาร์ทโฟนอยากจะใช้สมาร์ทโฟนที่รองรับ ห้าจี ก็ลองดูแล้วกันเพราะว่าหลายๆรุ่นก็เริ่มทยอยเปิดตัว ก็คงจะเข้าประเทศไทยไม่ช้าก็เร็วนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าได้โทรศัพท์ ห้าจี มาดูเงื่อนไขอื่นๆในการใช้งานด้วยทั้งเรื่องของ coverage เรื่องของสัญญาเรื่องแพ็กเกจต่างๆนะคะ ก็ต้องดูให้ครอบคลุมแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย ดูความจำเป็นในการใช้งานของเราด้วยดูประโยชน์ของตัวเทคโนโลยีให้สัมพันธ์กับความต้องการในการใช้งานของเรา เพราะหลายๆคนจะโฟกัสที่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตว่า สี่จี กับ ห้าจี ห้าจี จะเร็วกว่า สี่จี อย่างนั้นอย่างนี้ เปิดโลกสื่อสารยังยืนยันคำเดิมค่ะว่า ห้าจี มันเป็นอะไรที่มากกว่าสิ่งที่เราใช้ในยุค สี่จี อย่างแน่นอน ความเร็วของอินเทอร์เน็ตเป็นเพียงแค่เสี้ยวเล็กๆของคุณสมบัติของเขาเท่านั้น ถ้าต้องการจะซื้อไปหา ห้าจี มาใช้เพื่อที่ต้องการความเร็วขนาดนี้ ต้องบอกว่าจริงๆมันก็ยังไม่จำเป็น เรามีอุปกรณ์ เรามี ทางเลือกที่เดี๋ยว ห้าจี ปีหน้าถ้าสถานการณ์ดีขึ้น ปีนี้ค่อนข้างหนักนะคะ ปีหน้าเดี๋ยวมาดูกันใหม่ว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์ดีขึ้นมีการขยายโครงข่ายครอบคลุมมากขึ้น มีอุปกรณ์ออกมามากขึ้น อุปกรณ์ในที่นี้คือ Internet of Things นะคะ เป็นอุปกรณ์อัจฉริยะต่างๆ ถามว่า ห้าจี มันมีความสำคัญมากแค่ไหน ทำไมใครๆก็ให้ความสำคัญกับ ห้าจี อย่างที่บอกไปว่า ห้าจี เนี่ยเราจะให้คุณผู้ฟังได้คิดแยกออกจากกันเลยว่า ห้าจี ที่เขาบอกว่าเป็นความหวังในการฟื้นฟูเศรษฐกิจนั้น อยู่ในโซนของอุตสาหกรรมภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจต่างๆที่เขาจะเอา ห้าจี เข้ามาใช้งาน ซึ่งภายใต้ความ ห้าจี นี้มันมีเทคโนโลยีย่อยๆอยู่เยอะมากนะคะ ซึ่งแต่ละอุตสาหกรรมจะนำอะไรไปใช้ก็แล้วแต่สุดแท้แต่เป็นการออกแบบให้ฟิตกับความต้องการของแต่ละอุตสาหกรรมแต่ละธุรกิจ ใน part ของประชาชนคอน sumer ทั่วไปเนี่ย อันนี้น่าสนใจว่ามันจะเป็นมากกว่า สัญญาณ มันจะมีมากกว่าความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะ มันจะสามารถเป็นพื้นฐานเป็นโครงสร้างด้านดิจิตอลที่สร้างเกี่ยวกับตัวของ Smart City Connectivity Machine to Machine การที่อุปกรณ์สื่อสารกับอุปกรณ์ด้วยกันเอง อุปกรณ์สื่อสารกับคน แล้วก็อะไรอีกเยอะแยะมากมาย มันจะตามมา นี่คือความสำคัญของการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีเข้าสู่ยุคที่ ห้า ที่เราอยากจะให้คุณผู้ฟังได้โฟกัสกันให้ถูกจุด เพราะว่า หลายคนมากเลยเวลาที่เราไปดูข่าวเกี่ยวกับ ห้าจี แล้วก็จะมีคนที่มาคอมเมนต์ใต้ ตัวของ article นะคะ ใต้บทความใต้ข่าวอะไรต่างๆ ยังมีคนที่คิดอยู่ในเรื่องของความเร็วอยู่จริงๆ คุณผู้ฟัง แต่คุณผู้ฟังที่ฟังรายการเปิดโลกสื่อสาร ดิฉันเชื่อแน่ๆว่า พวกคุณได้มองข้ามในเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ ความสำคัญประโยชน์ของเทคโนโลยีมันมีมากกว่านั้น และแน่นอนว่าเราก็จะหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังเป็นการอัปเดต โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของการต้องปรับตัว ไม่ว่าจะปรับตัวจากโควิด ปรับตัวจากเศรษฐกิจ ปรับตัวจากเรื่องใดๆก็ตาม ทำให้เกิดวิถีชีวิตแบบใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ในประเทศช่วงนี้ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยมีเรื่องของความคืบหน้าใดๆ แต่ว่ามันยังมีประเด็นที่เรายังคงจับตาดูอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการการสรรหากสทช.ชุดใหม่นะคะ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญในแง่ของการ ออกเรื่องของมาตรการกำกับดูแล อุตสาหกรรมทั้งโทรทัศน์ ทั้งวิทยุและโทรคมนาคมทุกอย่างนะ ก็ถือว่าเป็นองค์กรที่มีความสำคัญในด้านของการกำกับดูแล นโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับด้านของดิจิตอล ก็ยังไม่มีความชัดเจนอะไรนะ ไม่แน่ใจว่ากำลังดำเนินการเรื่องอะไรอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ติดตามดูเพราะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรา นวัตกรรมด้านการเงินการธนาคาร อันนี้ก็มีการขับเคลื่อนเกิดขึ้นค่อนข้างน่าสนใจเป็น movement ที่น่าสนใจ แล้วก็เราน่าจะต้องมาจับตาดูด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่เรากำลัง ติดตามอยู่แล้วถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องต่างๆเหล่านี้แน่นอนว่าเปิดโลกสื่อสารจะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้รับฟังอย่างแน่นอนสามารถรับฟังผ่านทางแพลตฟอร์มที่เรามีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะฟังผ่าน YouTube นะคะที่ช่อง Telecomradio หรือหาคำว่าเปิดโลกสื่อสารภาษาไทยก็ได้เช่นเดียวกันอย่าลืมไปกด subscribe กด follow ในช่องของเราด้วยนะคะเวลาที่อัปโหลด episode ใหม่ๆขึ้นไปคุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาดในแต่ละวันส่วนอีกช่องทางในรูปแบบของตัว podcast นะคะก็จะเป็นในการรับฟังผ่านแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น SoundCloud Podbean หรือ Spotify สำหรับใครที่มี Account อยู่แล้วนะคะก็สามารถรับฟังได้ในช่องทางที่สะดวกนะคะอย่าลืมไปกด Follow กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในคอนเทนต์ของเราด้วยเช่นเดียวกันจะเป็นพระคุณอย่างมากนะคะเป็นกำลังใจให้กับเรานั่นเองในๆวันนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวในอุตสาหกรรม ไอ ที บ้านเราไปดูกันต่อที่ต่างประเทศรอบโลกกันบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้างช่วงนี้ทั่วโลกประสบปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจกันเยอะมากต้องงัดกลยุทธ์ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจและวิธีการที่หลายๆประเทศนิยมใช้งานกันนั่นก็คือเรื่องของการใช้ digital solution เข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยเองจริงๆก็มีนะตั้งแต่การลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การทำแคมเปญต่างๆเพียงแต่ว่าในธรรมชาติของการใช้งานพวก digital solution ต่างๆคุณผู้ฟังเอาตัวเราเป็นผู้ใช้งานเนี่ยคนก็คาดหวังกับการเข้าถึงบริการที่ง่ายไม่ซับซ้อนขั้นตอนไม่เยอะเงื่อนไขไม่มากไม่ซับซ้อนใดๆถ้าเกิดว่าเงื่อนไขซับซ้อนจะต้องไปดูเงื่อนไขย่อยเงื่อนไขย่อยในย่อยอีกมันก็ทำให้มันยากต่อการเข้าถึงหลายๆคนก็เลือกที่จะไม่เข้าถึงบริการนั้นๆแต่ก็มีหลายๆประเทศที่เขาใช้เทคโนโลยีใช้ดิจิตอลเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่สถานการณ์โควิดในแต่ละประเทศเริ่มดีขึ้นนะคะบางประเทศอย่างจีนเนี่ยเขาก็เลือกที่จะใช้เป็นคูปองดิจิตอลเป็นอีกหนึ่งวิธีการในการเร่งการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากที่โควิดในประเทศจีนเริ่มดีขึ้นเริ่มคลายล็อกดาวน์กันผู้บริโภคกลับมาใช้จ่ายกันนะคะแต่จะให้กลับมาได้ใกล้เคียงกับเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะต้องมีการกระตุ้นกันซึ่งแน่นอนว่าวิธีการของประเทศจีนเนี่ยคือการแจกเป็นคูปองดิจิตอลนะคะก็จะเป็นวิธีการที่ให้ธุรกิจทั้งธุรกิจที่เป็น local ธุรกิจขนาดเล็กรายย่อยที่ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดและต้องการการพลิกฟื้นเศรษฐกิจมากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของร้านค้าปลีกร้านอาหารเครื่องดื่ม พวกของร้านความบันเทิงต่างๆพวกนี้เนี่ยจำเป็นต้องเร่งด่วนเขาก็เลยมีการออกเป็นคูปองดิจิตอลเพื่อมาช่วยเหลือผู้ประกอบการเน้นในกลุ่มของ เอส เอ็ม อี เป็นหลักเลยนะคะเป็นวิธีการที่กระตุ้นกำลังซื้อด้วยคูปองดิจิตอลค่ะก็ออกมาให้กับประชาชนนะคะแจกจ่ายไปแล้วเนี่ย ถ้าเป็น ค่าเงินไทยเนี่ยประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทให้กับ ยี่สิบแปด มณฑลแล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมืองผ่านแพลตฟอร์มของ Alipay ค่ะที่เป็นแพลตฟอร์มหลักในการใช้จ่ายนะคะก็เป็นในส่วนของ การกระตุ้นเศรษฐกิจของทางจีนซึ่งการใช้คูปองดิจิตอลทุกๆหนึ่งหยวนเนี่ยนำไปสู่การใช้งานจริงอยู่ที่ประมาณเจ็ดหยวนหรือว่าตีซะเป็นเงินไทยกลมๆก็สามสิบกว่าบาทนั่นแหละนะคะก็ตีซะห้าบาทต่อหนึ่งหยวนก็ได้นะจะได้คิดกันง่ายๆนะคะก็ถือว่าเป็นการใช้จ่ายผ่านช่องทางดิจิตอลอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลดีด้วยคุณผู้ฟังเพราะดูจากการใช้คูปองดิจิตอลนะคะทำให้ยอดการทำธุรกรรมเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะสามกลุ่มธุรกิจอย่างเช่นอาหารและเครื่องดื่มบริการเสริมสวยและความงามนะคะเรื่องของ entertainment ต่างๆนี่ยอดการทำธุรกรรม เยอะขึ้นมากเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นการผลักดันให้เกิดการใช้จ่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการอีกหนึ่งมาตรการที่ประเทศจีนนำมาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีการที่เป็นรูปแบบของดิจิตอลนั่นเอง ส่วนในประเทศอื่นๆนะคะก็คงต้องรอดูอยู่ไทยเราเองก็ยังไม่รู้เลยคุณผู้ฟังว่าวันพรุ่งนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามสถานการณ์นะคะนอกจากเรื่องของโควิดแล้วฝนฟ้าอากาศก็ยังต้องตามอยู่ถึงแม้ว่าพายุที่เข้ามาในประเทศไทยจริงๆก็ไม่ได้เข้าซะทีเดียวนะแต่ว่าได้รับอิทธิพลมาอย่างซินลากูเนี่ยก็กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำไปแล้วแต่ว่าก็ยังดูไม่ค่อยปลอดภัยวันนี้ก็ยังมีฉ่ำๆอยู่เหมือนกัน เช็คสภาพอากาศนะคะเช็คเรื่องของ อุทกภัยเรื่องของน้ำป่าด้วยสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะผ่านทางช่องทางเยอะแยะมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์เดี๋ยวนี้เราเข้าถึงข้อมูลง่ายคุณผู้ฟังก็ใช้ในส่วนนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเรากลับมาดูเรื่องของการใช้ชีวิตในวิถีใหม่กันบ้างคุณผู้ฟังมีเรื่องหนึ่งน่าสนใจไปเห็นในคลิปนะคะเป็นการแข่งขันบาสเกตบอลแบบ New Normal ที่สหรัฐอเมริกาคือบาสเกตบอลก็ถือว่าเป็นอาชีพนะเป็นอาชีพที่ ต้องต้องทำถึงแม้ว่าโควิดมีก็ต้องแข่ง เพราะว่ามันก็เป็นธุรกิจ แต่ว่าจะแข่งยังไงให้ปลอดภัยแข่งแบบ New Normal นะคะ เขามีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วย แต่ว่าจะช่วยยังไง เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ยังมีเรื่องของข่าวไอทีทั่วไปอื่นๆด้วยติดตามกันในช่วงหน้า ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน สองเบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ สองซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ ฟรีไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน สองเบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง สองซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก เอ ไอ เอส One Two Call
อยู่ที่ทำงานเป็นน้องใหม่
อยู่บ้านเป็นเซียนหุ้น
อยู่มหาลัยอ่ะเป็นเฟรชชี่
อยู่บ้านเป็น ซี อี โอ ส่งสินค้าไทยไปอินเตอร์
อยู่ออฟฟิศเป็นเลขา
อยู่บ้านเป็นแชมป์กีตาร์ระดับโลก เพราะเน็ตบ้านที่ดีที่สุดจะพาศักยภาพคุณไปให้สุดกับ เอ ไอ เอส Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เร็ว แรง เหนือใคร พร้อม เอ ไอ เอส Playbox ช่องดังระดับโลกที่สุดของเน็ตบ้าน เอ ไอ เอส Fiber โทร หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
กลับมาคุยกันต่อค่ะ ในช่วงนี้เรามาดูในเรื่องของการปรับตัวกับการใช้ชีวิตในยุคของโควิดกันบ้างนะคะ โดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกาที่ตอนนี้กำลังแพร่ระบาดกันอย่างหนักเลย ต่อสู้กับโควิดเนี่ยแหละถือว่านานมากนะคะ แล้วก็ดูจากท่าทางแล้วเนี่ยไม่น่าจะหายไปเร็ววันนี้ กีฬาก็ถือเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่นักกีฬาก็ต้องทำการแข่งขัน มันเป็นธุรกิจที่ถ้าเกิดว่าห่างหายไป หยุดการแข่งขันไปมันก็ส่งผลกระทบเหมือนกัน แต่จะแข่งยังไงในยุคของโควิด สิบเก้า เราเห็นการแข่งขันกีฬาไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเบสบอล หรือแม้กระทั่งบาสเกตบอลลีกดังๆของโลกเนี่ยกลับมาแข่งขันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่แข่งแบบไม่มีคนดู แข่งแบบสนามปิดเลยนะคะ ไม่มีคนเข้าไปดู จะดูได้ผ่านการถ่ายทอดสดจากโทรทัศน์เท่านั้น ก็จะเป็นบรรยากาศที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยกัน เพราะปกติแล้วเวลาที่เราไปดูข่าวกีฬา เวลารายงานการแข่งขันกีฬาต่างๆเนี่ย กีฬาต้องมีคนเชียร์คุณผู้ฟัง ถ้าไม่มีบรรยากาศมันหายไปเลย บาสเกตบอลก็เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในสหรัฐอเมริกา เหมือนที่อังกฤษคลั่งฟุตบอลกันยังไง อเมริกาก็คลั่งบาสเกตบอลกันแบบนั้นเลยนะคะ สถานกีฬาสถานที่การแข่งขันเขาเนี่ย แต่ละแมตช์ต้องเรียกว่าอลังการมาก ภาพจำที่เราคุ้นเคยกันก็คือ ในตรงกลางสนามจะเป็นสนามแข่งนะคะ มีแป้นบาส แล้วก็สี่ทิศทางก็จะเป็นสแตนที่จะให้คนดูเข้าไปนั่งรับชมเกม แล้วก็ตรงด้านบนตรงกลางก็จะเป็นจอใหญ่ๆ บรรยากาศมันก็จะมีความคึกคักสนุกสนานกัน บรรยากาศเรียกว่ากระตุ้น ความตื่นเต้นแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเลย แต่ว่าการจัดการแข่งขันกีฬาแบบ New Normal นี้ไม่มีคนเข้าไปชมได้ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทอะไรก็ตาม แต่ เอ็น บี เอ มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะคะ อันนี้เป็นการแชร์จากคนในโซเชียลมีเดียที่บังเอิญไปเจอมาแล้วก็ไปค้นต่อเนื่องนะคะ ก็ไปดูในเว็บไซต์ของ เอ็น บี เอ เป็นการเปิดประสบการณ์การรับชมกีฬาบาสเกตบอลแบบ New Normal ก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทค่อนข้างมากเลยเหมือนกัน คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าวิกฤตการณ์ทั้งเรื่องของโควิดและอะไรต่างๆเนี่ยทำให้การออกไปรับชมกีฬาถือว่าเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้เลย แล้วการรับชมกีฬาของต่างประเทศนี่เขาถือว่าเป็นกิจกรรมในช่วงของวันหยุดหรือว่าช่วงเวลาว่างของเขาเนี่ยจะชอบมาก แต่มันมีความเสี่ยงเรื่องของการติดเชื้อ เพราะฉะนั้นล่าสุดค่ะ ลีกของบาสเกตบอลอาชีพของอเมริกาอย่าง เอ็น บี เอ เขาก็เลยไปจับมือกับ Microsoft จัดการแข่งขันบาสเกตบอลแบบ New Normal ค่ะ แบบ New Normal ที่นี้ก็คือว่านักกีฬาก็แข่งขันกันในสนามไป ส่วนผู้ชมไม่สามารถที่จะมาชมในที่สเตเดียมได้ที่ในเว็บไซต์เขาบอกว่าไม่สามารถเข้ามาอ่าเป็น physically present ที่สถานที่จัดการได้ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการใช้เทคโนโลยีในที่นี้เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีเหมือนเป็น เอ่อ Microsoft Teams ที่เขาใช้ชื่อว่าเป็นฟีเจอร์ Together Mode ค่ะ ของ Microsoft Teams ที่จะใช้ เอ ไอ เนี่ยทำการลบพื้นหลังของผู้ใช้งาน แล้วก็นำผู้เข้าร่วมแต่ละคนเอามาอยู่ในภาพเดียวกันบนจอใหญ่ๆเลย แล้วจะถูกฉายลงบนจอ แอล อี ดี ที่ใหญ่มากๆนะคะ สูง สิบเจ็ด ฟุต มี สาม ด้านของสนาม ทำให้นักกีฬาเล่นไปก็จะเห็นคนชมเหมือนนั่งอยู่บนสแตนเชียร์นะคะ นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ที่จะคอยเชียร์คอยชม อันนี้มีความจุอยู่ที่ สามร้อย คนนะคะ เป็นการรับชมกีฬาแบบใหม่ที่ผู้ชมไม่ต้องออกจากบ้าน แต่สามารถรับชมการถ่ายทอดสด การแข่งขันกีฬาได้แบบเสมือนจริง นักกีฬา แข่งไปก็เห็นหน้าผู้ชมไป ก็ ใกล้เคียงกับ สภาพปกติเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นการชมแบบ New Normal แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่จะมีเข้ามานะคะ อย่างที่บอกไปว่านอกจากเรื่องของการถ่ายทอดสดในรูปแบบใหม่แล้วเนี่ย ยังมีพวกเทคโนโลยีของกล้องที่มีเป็นเหมือน super camera นะคะ แล้วก็มีการถ่ายทอดสดในมุมมองใหม่ๆ ทำให้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ในการรับชมการแข่งขันกีฬาด้วยเช่นเดียวกัน ก็เป็นประเด็นที่เราเอามาเล่าสู่กันฟังสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะเห็นนะว่าเอ๊ะ มันเป็นการแข่งขันกีฬายังไง แล้วมันแตกต่างจากภาพที่เราคุ้นเคยกันยังไง ไปดูได้ที่แฟนเพจนะคะ เดี๋ยวจะให้ทีมงานแชร์ลงไปให้ดูว่าการเชียร์กีฬาแบบ New Normal เนี่ยเป็นยังไง ก็เป็นเรื่องที่ ก็ไม่ใกล้ตัวเราเท่าไหร่คุณผู้ฟัง แต่ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในต่างประเทศก็เอามาแชร์มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการปรับตัวที่น่าสนใจของมวลมนุษยชาติในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน ไปกันต่อที่ข่าวต่อไปเป็นเรื่องของ เอ่อฟีเจอร์ดีกว่านะคะ เป็นเรื่องของการฟังเพลงบนแพลตฟอร์มที่ สำหรับคนใช้ Android เนี่ยหลายๆคนจะใช้แพลตฟอร์มของ Google Play Music กันซะมากนะคะ แต่ว่าวันนี้มีข่าวว่า Google Play Music จะหยุดให้บริการในเดือนตุลาคม แล้วจะพาผู้ใช้เนี่ยย้ายไปอยู่บน YouTube Music กัน หลังจากที่ YouTube Music ประสบความสำเร็จกันอย่างมากเลยนะคะ ก็เป็นฟีเจอร์ถ้าในเมืองไทยรู้สึกว่าจะเป็นตัวที่พ่วงมากับการสมัคร YouTube Premium สามารถที่จะรับฟัง YouTube Music เป็นอีกหนึ่ง Music Platform ได้เช่นเดียวกัน คือตัวของ Google Music กับ YouTube Music มันเป็นบริการที่มีความซ้ำซ้อนกันจากผู้ผลิตเดียวกันนะคะ ก็เลยประกาศหยุดให้บริการ Google Play Music อย่างเป็นทางการโดย Google เป็นคนประกาศนะคะ แล้วจะมีการย้ายผู้ใช้งานเนี่ย เอาไปไว้ที่ YouTube Music แทน เป็นการประกาศนะคะว่าตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป Google Play Music จะหยุดให้บริการ ในนิวซีแลนด์แอฟริกาใต้ และ ตุลาคมนี้ยุติการให้บริการทั่วโลกนะคะ โดยผู้ใช้จะไม่สามารถใช้ Google Play Music ได้ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ใช้ใช้ไม่ได้แล้วไม่ใช้ทั้งหมดนะคะ ก็คือไม่ได้ปิดทั้งหมดค่ะ แต่ว่าจะขยายระยะเวลาให้ใช้ได้ต่อไปเรื่อยๆ จนถึงธันวาคมนี้ ในเรื่องของ ย้ายข้อมูลย้าย playlist ต่างๆที่อัปโหลดเอาไว้นะคะย้ายไปที่ YouTube Music ต้องทำภายในธันวาคมที่จะถึงนี้ก่อนที่จะปิดยุติการให้บริการทั้งหมดอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ กำลังจะหายไปนะคะก็เป็นแพลตฟอร์มคล้ายๆกับ Apple Music เหมือนกันคุณผู้ฟังก็คือมีให้ฟังเพลงเป็นแพลตฟอร์ม Music Streaming แล้วก็ จ่ายเงินซื้อเพลงนะคะก็เป็นอีกหนึ่งบริการที่ Say Goodbye ไปเพื่อที่จะไปใช้บริการที่ YouTube Music อย่างเดียวก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งความคืบหน้าของการให้บริการ จาก Google นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อันนี้น่าจะมีคนรออยู่ก็คือตัวของ Nearby Share ที่เป็นฟีเจอร์ของ Android นะคะมีวิธีการก็คือการส่งไฟล์คล้ายๆกับส่งบน AirDrop ของ iPhone นั่นแหละนะคะเป็นวิธีการแชร์ไฟล์บนอุปกรณ์ Android ที่ชื่อว่า Nearby Share นะคะล่าสุด Google ก็ประกาศใช้งานฟีเจอร์นี้แล้วอย่างเป็นทางการนั่นเองโดย Android ที่จะส่งข้อมูลหากันได้นั้นต้องรองรับ Android หก ขึ้นไปนะคะแต่ปัจจุบันนี้มีไม่กี่รุ่นที่ทำได้ก็จะมีแน่ๆเลยก็คือ Google Pixel แล้วก็ Samsung บางรุ่นเท่านั้นที่ทำได้นะคะส่วนรุ่นอื่นๆอาจจะมีการขยับขยายความสามารถในการใช้งานได้ เร็วๆนี้ติดตามกันแล้วกันซึ่งวิธีการใช้ Nearby Share เนี่ย วิธีการก็คือกดไปที่ไอคอนแชร์แล้วเลือก Nearby Share จากนั้นก็สามารถแชร์ไฟล์กับอุปกรณ์อื่นๆบนหน้าจอได้ทันทีเลยนะคะการแชร์ไฟล์ก็จะไม่ยุ่งยากอีกต่อไปจากรายงานของ The Verge นั่นเองอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกของเทคโนโลยีนะคะทั้งหมดที่เราหยิบยกมาคุยกับคุณผู้ฟังเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นวันพรุ่งนี้เราจะมาติดตามกันต่อว่าในส่วนของเทคโนโลยีที่เดินหน้ากันไปนั้น แต่ละที่แต่ละประเทศมีการพัฒนามีการขับเคลื่อนเรื่องอะไรมีอะไรอัปเดตบ้างทุกเรื่องราวติดตามได้กับรายการเปิดโลกสื่อสารนะคะทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ผ่านทางแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น YouTube SoundCloud Podbean และ Spotify สะดวกช่องทางไหนรับฟังได้ช่องทางนั้นนะคะไปดูช่องทางการรับฟังที่เราแชร์ไว้จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปที่ facebook ดอท คอม สแลช telecomradio วันนี้เวลาหมดแล้วดิฉันลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กันสองเบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ สอง ซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ ฟรีไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน สอง เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง สอง ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก เอ ไอ เอส One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ เอ ไอ เอส One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา สี่ เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี ห้าร้อย เมกนาน เจ็ด วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก เอ ไอ เอส One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ